สวัสดีครับมิตรสหายสายสองล้อทุกท่านท่านผู้ฟังผู้ชมทั่วไปนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MOTOBIKE SOLO THAILAND ไลฟ์สไตล์คุยกันสบายสบายสารพันสาระสลับสับเปลี่ยนกันไปนะพี่น้อง ในแวดวงสองล้อเครื่องหรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์นี่แหละครับผม วันนี้จะพา ย้อนรอยนั่งยาน time machine ไปกันนะครับผม ไปดูรถ ครอบครัว เมื่อยุคสามสิบ สามสิบห้าปีที่มาแล้วนะครับผม ผมพอดีผมไปเปิดเจอ รถรุ่นหนึ่งของค่ายสีเขียวคาวาซากิที่เป็นตอนทดสอบ โหดจากกรุงเทพไปหาดใหญ่นะครับ เมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้วพี่น้อง จาก หน้าเพจของโลเฮงหมงนะครับ โลเฮงหมงกาญจนบุรีครับ โลเฮงหมงนี่ถือว่าเป็นเป็นเป็น ร้านตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็มีทำพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ สะสม มีรถมากมายอยู่ในนั้นนะครับผม รถจักรยานยนต์ รถจักรยานเรื่องราวแคตตาล็อกอะไรต่างๆเนี่ย โอ้โห เยอะจริงๆ ถือถือว่า เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทางโลเฮงหมง สร้างคุณประโยชน์ให้กับวงการมอไซค์เป็นอย่างยิ่งนะครับผม เพราะว่า มันมีเรื่องราวอยู่ในนั้นมากมาย โดยเฉพาะรุ่นรถต่างๆ แคตตาล็อกต่างๆเนี่ย โอ้โห เยอะจริงๆครับ มันเป็น แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ ผมว่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะที่ผมเจอมาในบ้านเราเนี่ยนะ มีเรียกว่ามีรถหลากหลาย ไม่ใช่แบรนด์เดียวนะครับ หลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์เลยครับ ทั้งรถยุคเก่ายุค สงครามยังมีนะครับ จักรยงจักรยานมีหมดมีเรื่องราวต่างๆ ผมถือว่าที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้อีกอีกจุดที่สำคัญนะฮะสำหรับ แวดวงยนตกรรมสองล้อเนี่ยนะครับผมโอ้มีเยอะจริงๆนะครับ หลายท่านอาจจะเคยไปและหลายท่านยังไม่เคยไปนะครับ อยู่กาญจนบุรี ผมก็เคยไป สองสามครั้งยุคมายุคที่ทำนิตยสารอยู่นะครับ ก็ไปเที่ยวไปอะไรนะครับ ก็จัดและค่อนข้างพิพิธภัณฑ์ดูง่ายนะครับ เขาจัดอะไรเป็นโซนเป็นสัดส่วนหูไปดูนะครับ เป็นแหล่งความรู้นะครับ ใครถ้าไปเมืองกาญเนี่ย หรือไปละแวกใกล้เคียงเมืองกาญอย่างเงี้ย ถ้ามีเวลาก็แวะไปชมนะครับ และท่านจะเพลิดเพลิน โดยเฉพาะคนที่ชอบเรื่องราวของ รถเครื่องรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นี่นะครับ ไปเลยครับ เหมือนท่าน จะได้หลุดไปอีก <laughs> มิติหนึ่งอ่ะคือมันมีรถเยอะมากครับมีหลากหลายเหลือเกินนะครับ ทั้งสภาพที่สวยงามสภาพก็ว่า ก็เก็บสะสมไว้ตามสภาพอะครับที่โลเฮงหมงอันไหนบาง บางคันบางรุ่นก็บูรณะกันขึ้นมาใหม่แต่ก็ยังรักษาเอกลักษณ์ของเดิมนะครับผมก็ค่อนข้างชื่นชมนะ ชื่นชมผู้บริหารของโลเฮงหมงนะครับผมกาญจนบุรีนะครับ ที่ทำพิพิธภัณฑ์พวกนี้ขึ้นมานะเพราะว่ามันคือแหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับอนุชนคนรุ่นหลังมากนะครับผม ไม่ต้องรุ่นหลังอะรุ่นเก่ายังไงที่อยากรู้อยากเรียนรู้อะไรก็เข้าไปที่ได้มีที่นี่มีมีให้ชมทุกอย่างนะครับผม ชมพิพิธภัณฑ์แล้วจะออกมาซื้อรถที่โลเฮงหมงก็ไม่ว่ากัน <laughs> เพราะว่าจะเป็นโชว์รูมขายรถด้วยนะครับของโลเฮงหมงมีหลายสาขาในเมืองกาญนะครับสำหรับครั้งนี้ผมก็ไปเปิดเจอในเพจในเพจนะครับขอโทษครับในเพจบนหน้าเฟซของโลเฮงหมงเห็นรูป รุ่นหนึ่งเข้ามาเป็น คาวาซากิรุ่น เอ เอ็กซ์ วัน นะครับ สมัยที่ทดสอบโหดจากกรุงเทพไปหาดใหญ่นะพี่น้องอย่างที่บอกมาได้แหละครับผมโหโหดมากจริงครับ สิบเอ็ด ชั่วโมงอะพี่น้อง นี่คิดดูเมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้วถนนสายใต้เป็นยังไงครับ ถนนลงใต้นะเป็นถนนแคบๆนะครับผมไม่ได้ เรียบหรูเหมือนทุกวันนี้รถลาก็โอ้โหเยอะจริงๆครับผมสิบลงสิบล้อนี่โคตรเยอะเลยพี่น้องสมัยเก่าก่อนแต่พวกเราที่ทดสอบทั้งหลายก็ มุดกันแบบว่าสุดๆนะครับแต่เปลี่ยนกันขี่นะครับเปลี่ยนกันขี่ผมจำได้ครับว่ามีรถให้สี่หรือห้าคันเนี่ยที่ไปทดสอบคราวนั้น เอ เอ็กซ์ วัน นะครับ ออกมาก็เปิดทดสอบกันเลยนะครับโดยยุคนั้นเป็นของ Glory Kawasaki นะครับผม ก็เลยก็จัดทดสอบให้สื่อสายแมกกาซีนซึ่งก็ ในยุคนั้นมีไม่กี่หัวแล้วครับพี่น้อง มีสื่อสื่อหลักๆก็มีสายนิตยสารเนี่ยเป็นหลักนะครับผม นอกนั้นจะมีก็มีรายวันมีทีวีอะไรมั่งอะไรเงี้ยแต่ สื่อสายออนไลน์อะไรยังไม่เกิดในตอนนั้นยังไม่มีนะครับทุกนะครับแต่คาวานี่เป็นรถ ขนาดเล็กเลยล่ะครับเป็นรถครอบครัวพี่น้องคิดดูดิ เก้าสิบห้าซีซีอ่ะตีว่าร้อยซีซีอ่ะ นะครับเครื่องยนต์สี่จังหวะสี่เกียร์เนี่ยใส่กันจากกรุงเทพไปหาดใหญ่เนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะแล้วหมอบกันสุดๆเจอทั้งฝนทั้งแดดโอ้โห มันโหดจริงๆครับเครื่องป้องกันไม่มีใส่เสื้อผ้าล่มกันนั่นแหละครับ คาวาแจกมาให้ใส่กันนะครับผม กางเกงก็กางเกงอย่างดีก็กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบรองเท้าหนังนี่มีน้อยนะครับก็มีบางคนก็ใส่นะ หมวกกันน็อกก็ของใครของมันผมจำได้ไม่ไม่ใช่คาวาแจกนะยุคนั้นหมวกกันน็อกที่ดังๆในบ้านเราถ้าเป็นของต่างประเทศของญี่ปุ่นก็ยี่ห้อเบลนะครับ โชองโชเออารมณ์อะไรยังมีน้อยนะครับตอนนั้นยังไม่ดังเบลนี่ดังมากเลยครับ ยิ่งแข่งวิบงวิบากนี่นักแข่งจะใส่เบลกันเยอะมากนะครับสมัยก่อนยี่ห้อเบลครับ นะครับ ครับย้อนมาถึง รุ่นรถที่ผมไปเจอนี่แหละครับผมก็แอบโหลดมาจากใน หน้าเพจหน้าเฟซของ โลเฮงหมงมาเก็บไว้แล้วก็มา เก็บมาเล่าสู่กันฟังก็ต้องขอบคุณทางโลเฮงหมงด้วยนะครับที่ มีสิ่งดีๆมีของดีๆไว้ให้คนรุ่นหลังคนอนุชนอนุชนคนรุ่นหลังได้เรียนรู้นะครับรวมทั้งผู้สนใจแวดวงสองล้อทั้งหลาย ที่สนใจเนี่ยก็ได้ข้อมูลได้ ถ้าท่านเข้าไปในนั้นถ้าจะรู้เรื่องราวของรถ มอเตอร์ไซค์เยอะมากครับพี่น้อง โดยเฉพาะรถที่ผลิตที่มีขายในบ้านเราเนี่ยโอ้เรียกว่ามีทุกค่าย เกือบจะทุกรุ่นว่างั้นเถอะครับรวมทั้งรถ ฝั่งยุโรปก็ยังมีนะครับรุ่นเก่าๆนะครับมีจักรยงจักรยานก็มีหมดนะครับมีแคตตาล็อกแคตตาล็อกอะไรให้ท่านได้อ่านได้เดินดูเนี่ยเพลิดเพลินนะครับเข้าไปดูนะเพลิดเพลินนะครับผม ครั้งนี้พอผมเจอแค่นั้นเจอไอ้รูปที่เป็นแผ่นพับโฆษณาเนี่ยผมจำได้เอ๊ะมีเราอยู่ในนั้นนี่นาเนี่ยแต่รูปมันขนาดเล็กนะครับผมขยายมาทำในคลิปนี้ก็คงจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ โอ้ตอนนั้นคาวาสุดยอดนะฮะเอ๊ะวันออกมาก็ มีให้หลายสีนะครับมีสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวมีหมดนะครับ ซึ่งคาวาเองก็มีรถครอบครัวอยู่หลายรุ่นหลากหลายรุ่นมากนะครับรถกระทงกระเทยก็มีนะครับ ถ้าพูดกันตามจริงแล้วคาวาทำรถครอบครัวหรือรถเล็กเนี่ยไม่ ไม่ไม่เดินตลาดเท่าที่ควรไม่เหมือนกลุ่มรถสปอร์ตนะครับที่คาวาทำขึ้นมาแล้วค่อนข้างจะ ได้รับความนิยมนะครับตลาดให้การยอมรับในตัวรถสปอร์ตของคาวาค่อนข้างมากในยุคเก่าก่อนนะครับ ยุคนี้ก็คงเหมือนกันนะ แต่คาวาก็มีมี รถทุกรุ่นทุกประเภทให้เลือกเหมือนกันครับเขามีวิบากคาวาก็มีเขามีกระเทยคาวาก็มีเขามีครอบครัวคาวาก็มีเขามีสปอร์ตคาวาก็มีคือมีมีครบทุกรสชาติให้เลือกซื้อเลือกหาผมจำเอ็กวันตอนนั้นราคาไม่ถึง สามหมื่น นะ สองหมื่นสี่พัน หรือ สองหมื่นหกพัน อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ เอ็กวัน นะครับซึ่ง หลังจาก เอ เอ็กซ์ วัน มาก็มี เอ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับที่รูปร่างคล้ายๆกันแล้วก็มี Neo Max นะครับรูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆตัว เอ เอ็กซ์ วัน นี่แหละครับราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับ เขาคาวาออกมาตุ้ม เอ เอ็กซ์ วัน ก็จัดทดสอบอย่างที่ผมว่านะเชิญสื่อนิตยสารตอนนั้นมีไม่กี่หัวนะครับขี่ร่วมกันไปโดยผลัดกันขี่นะครับพี่น้อง ผลัดกันขี่แต่รถไม่ดับเครื่องนะครับ สิบเอ็ด ชั่วโมงไม่มีการดับเครื่องนะครับและขี่กันสุดๆทั้งนั้นครับผมสมัยนั้นนะ ร้อยก็ถือว่าสุดๆแล้วครับร้อยร้อยสิบนี่ก็ถือว่าสุดๆแล้วยุคนั้นถ้าทำได้ใครทำได้ ขึ้นร้อยสิบห้านี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับกับเครื่อง เก้าสิบห้า ซี ซี ของคาวาตอนนั้นสี่เกียร์นะครับผม เรียกว่าขี่เดิมๆนะครับไม่ทดสอบขี่ไปทดสอบนี่ไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้อะไรนะครับเป็นรถ standard เดิมๆที่มีขายในท้องตลาดนะครับพี่น้องเพราะมันเจอทุกสภาวะนะครับทั้งแดดทั้งฝนทั้ง หนาวทั้งเย็นมีหมดมันมันขี่พวกเราก็ขี่กันทรหด ได้ดีหน่อยไม่ได้ขี่มือเดียวแต่ขี่เปลี่ยนกันนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ละสื่อนิตยสารเนี่ยครับผม ใครจะขี่ก็ขี่กันไปเงี้ยไม่มีการดับเครื่องนะครับ เติมน้ำมันน้ำมันก็จอดกัน น้ำมันหมดตรงไหนก็เติมตรงนั้นแหละครับ มี spare ไปด้วยนะครับคาวาก็มีรถที่บรรทุกน้ำมัน spare ไปด้วยนะครับ ก็เติมกันนะครับ ไปบนเส้นทางสายใต้นะครับ ก็ลงเพชรบุรีประจวบสุราษฎร์ไล่ไปนครพัทลุงนะครับ เข้าหาดใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ดูตามแผนที่ที่ผมทำไว้นี่แหละครับนะครับ แต่ทำผมทำแผนที่ไว้เป็นรถยนต์นะพี่น้องนะเพราะผมโหลดรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ใช้ แบบพรีเมียมนะครับ ที่ แอปที่ผมเอามาทำนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เนี่ยคาวานี่ก็
มันยอดมาก
ก็มีจุดเด่นหลายหลายจุดนะครับคาวารุ่นนี้นะครับ หน้าปัดเนี่ยจะสวยงามผมว่าถือหรูหรามีเส้นลายกราฟิกอะไรขึ้นมาตรงคอนโซลตรงใต้ แฮนด์ลงมาด้านในนะก็มีกล่องกระปุกเก็บนะครับ มีที่เก็บเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ใต้เบาะต่างหากอะไรเงี้ยนะครับ เครื่องยนต์ก็ดูสวยงามนะครับ รถก็ไม่มีลายกราฟิกอะไรมากมายนะครับ นอกและอย่างรูปที่ผมใช้มาประกอบครั้งนี้ทั้งหมดส่วนมากจะมาของโรยเฮงหมง รวมทั้งที่ผมแอบโหลดมาจาก หน้าเพจของนิตยสารมอไซค์ก็มีนะครับ ผมก็เลยแอบโหลดภาพมาใช้ก็ขอบคุณทางนิตยสารมอไซค์ไว้หน้าที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม นะครับ ทั้งโลเฮงหมงทั้งนิตยสารมอไซค์นะครับผมมีข้อมูลเยอะๆจริงๆหนังสือแมกกาซีนเก่าๆผมเก็บไว้เยอะเลยครับ เรียกว่าทุกครบเกือบทุกหัวนะครับ ผมใส่กล่องใส่นี้ไว้แต่ช่วงเจอน้องน้ำปีสองห้าห้าสี่หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนั่นแหละ ไปกันหมดครับ น้องน้ำถือโอกาสมาเอาผมไปหมดเละหมดแล้วครับพี่น้องผม โคตรเสียดายจริงๆเสียดายจริงๆครับ มันมีเยอะมากทุกหัวหนังสือเล่มเก่าๆเนี่ยผมจะมีข้อมูลอยู่หมดเมื่อก่อนนะครับ ผมชอบเก็บพวกนี้มากเลยนะครับ รวมทั้งหนังสือที่ผมทำอยู่นะครับ ผมเองก็ทำมาหลายหัวนะครับ ก็ย้ายไปย้ายมาอยู่เรื่อยเลยเนาะ <laughs> นะครับ เสียดายครับสำหรับการทดสอบครั้งนี้ก็ อย่างที่ผมบอกมานะทดสอบกันแบบโหดมากนะครับ กับรถเล็กๆคันนี้นะครับท่าก็ หมอบกันตัวโก่งบางท่าก็ฝ่าสายฝนนะครับตอนนั้นผมจำไม่ได้ ยี่สิบคนประมาณยี่สิบคนหรือเปล่ารวมทั้งเจ้าหน้าที่คาวานะครับ ที่ทดสอบกันไปนะ ที่ร่วมทดสอบไปเส้นทางกันนะครับผม วันเดียวพี่น้องออกตีห้าถึงน่น บ่ายๆนะครับ ถึงหาดใหญ่แล้วครับ ผมยอมรับว่าเป็นทริปที่โหดทริปหนึ่งนะครับ ในในยุคสมัยเมื่อ สามสิบห้า ปีถนนหนทางมันไม่ได้เรียบหรูให้พี่น้อง ก็อัดกันโอ้ย เรียกว่าหมดปลอกอ่ะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นน่ะบันทึกผมจำไม่ได้มันสถิติตอนนั้นกี่หมด น้ำมันไปกี่ลิตรกันนะครับ นะครับ แล้วรถกินน้ำมันเท่าไหร่ผมจำข้อมูลไม่ได้ตอนเมื่อก่อนข้อมูลมันอยู่ในนิตยสารหมดไงอย่างที่ผมบอกนะมันเลยไปหมดเลยครับ การบันทึกสมัยก่อนมันก็ไม่มีคอมไม่มีดิจิตอลมีอะไรเนาะ สรุปก็ เรียกว่ามาเล่ากันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะพอดีเจอพระเจอภาพรถที่ผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์ ในยุคนั้นด้วยก็เก็บมาเล่าสู่ฟังก็ขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก พิพิธพิพิธภัณฑ์โลเฮงหมงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับรวมทั้งภาพบางส่วนก็มาจากนิตยสารมอไซค์นะครับก็ขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม ข้อมูลหลายอย่างถ้ามันผิดพลาดขาดตกบกพร่องไปอย่างไรก็ กราบขออภัยด้วยนะครับหรือท่านไหนมีอะไรเคยใช้เคยขี่ยังไงก็คอมเมนต์มาใน ก็เขียนมาในคอมเมนต์กันได้นะครับ เพื่อจะเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นนะครับผมก็ขอขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมให้กำลังใจผมน้ำหม่อมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่เนอ นะครับ Motorbike Solo Thailand ไลฟ์สไตล์คุยกันสบายสบายสารพันสาระสลับสับเปลี่ยนกันไปในแวดวงสองล้อเครื่องนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ